หนึ่งในเทพประธานที่รับหน้าที่ให้เป็นผู้ดูแลฝ่ายทรัพยากรมนุษย์แห่งโลกเวทมนต์ เพราะเป็นผู้ที่มีสายตาก้าวไกลถึงขั้นมองออกว่าผู้ใดจะสามารถกลายเป็นจอมเวทที่ยิ่งใหญ่หรือใครที่ยังมีพลังที่แท้จริงซ่อนเอาไว้อยู่เจ้าของฉายาเฟรมเคนผู้ถือครองไม้กายสิทธิ์ที่มีพลังแฝงของเทพอัคคีและเขายังเป็นชายเพียงหนึ่งเดียวที่มีรสนิยมในการกินที่ไม่เหมือนใครหากผู้ใดได้ลิ้มลองอาหารที่เขาโปรดปรานจะต้องร้องออกมาเป็นเสียงเดียวกันว่าห่วยคดและชื่อของเขาคนนี้ก็คือคันโดเกเฮนาก็สวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่อง Dice Destiny กับรายการการเดินทางของตัวละครซึ่งในวันนี้ผมจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับคันโดเกเฮนาหนึ่งในตัวละครหลักสำคัญที่จะมีบทบาทโดดเด่นเป็นอย่างมากในมัดศึกเวทมนต์คนพลังกล้ามซีซั่นที่สองและสำหรับใครที่เพิ่งมาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกอยากดูประวัติตัวละครตัวอื่นจากเรื่องมัดศึกเวทมนต์คนพลังกล้ามผมเองก็ได้ทำและใส่ใน playlist ไว้ให้แล้วนะครับและก่อนไปรับชมคลิปกันก็อย่างเช่นเคยในคลิปนี้มีการสปอยเนื้อหาในอนาคตถ้าคุณยังไม่อยากถูกสปอยผมแนะนำให้คุณปิดคลิปไปในตอนนี้ได้เลยและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามาครับเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับคันโดเกเฮนากันเลยดีกว่า เริ่มจากรูปร่างและเครื่องแต่งกาย คันโดจะเป็นตัวละครเพศชายตัวสูงมีผมสีเทาที่มัดรวบเป็นเปียข้างทั้งสองฝั่งด้วยริบบิ้นสีแดงรอยปานของคันโดจะมีทั้งหมดสองปานโดยจะอยู่ทางฝั่งบนใบหน้าด้านขวาทั้งหมดซึ่งตัวปานจะมีลักษณะคล้ายๆกับตัว X หรือกากบาท เครื่องแต่งกายของคันโดจะเป็นชุดสุภาพเชิ้ตขาวเนคไทแดงโดยจะมีการสวมทับด้วยเสื้อกั๊กตัวนอกสีน้ำเงินและกางเกงสแล็กทรงสุภาพพร้อมด้วยเสื้อคลุมตัวนอกที่เป็นสีเดียวกันและที่บริเวณเอวด้านซ้ายของคันโดเขาก็มักจะพกดาบสีดำขนาดยักษ์ที่เสียบเก็บไว้ในฝักอยู่ตลอดเวลาทีนี้มาพูดถึงลักษณะนิสัยกันบ้างนะครับตัวคันโดเนี่ยเป็นคนที่มีนิสัยค่อนข้างตรงไปตรงมาโดยที่ว่าตัวเขามีพรสวรรค์ในการมองคนถ้าตัวคันโดรู้สึกถูกชะตาใครเขาก็พร้อมที่จะคุยด้วยแต่ถ้าเกิดเขาไม่ถูกชะตาขึ้นมาเขาก็ไม่สนใจอะไรทั้งนั้นนะและอาจจะเป็นเพราะเกเฮนาคือตระกูลที่เก่าแก่มากๆนั่นเลยทำให้ตัวคันโดค่อนข้างมีความยุติธรรมไม่ฉีกกฎไม่นอกรีตทุกอย่างเป็นไปตามกฎที่ร่วมกันสร้างขึ้นมาเคารพซึ่งกันและกันต่อให้คนคนนั้นจะใหญ่มาจากไหนแต่ถ้าเขาคิดจะฉีกกฎตัวคันโดเองก็ไม่โอเค แต่ถึงอย่างนั้นชายคนนี้เนี่ยก็มีมุมน่ารักน่ารักและคอยเป็นห่วงเป็นใยคนอื่นเหมือนกันนะครับส่วนมุมฮาๆที่เน้นปัญญาอ่อนเองก็มีเหมือนกันนะครับเห็นแบบนี้เนี่ยทีนี้เรามาพูดถึงอีเวนต์ต่างๆที่ตัวคันโดเคยเข้าไปมีส่วนร่วมกันบ้างดีกว่าครับเริ่มจากอีเวนต์ที่หนึ่งคันโดเกเฮนาสำหรับในส่วนนี้เนี่ยจะไม่มีเนื้อหาอะไรมากนะครับแค่จะเป็นการแนะนำตระกูลนี้คร่าวๆว่าตระกูลเกเฮนาคือตระกูลที่ค่อนข้างเก่าแก่ในโลกเวทมนต์และเป็นที่รู้จักกันอย่างกว้างขวางมากๆเพราะตั้งแต่ในสมัยโบราณแล้วนะครับตระกูลเกเฮนาเนี่ยจะคอยทำหน้าที่คัดผู้ที่มีความสามารถเข้ามาทำงานที่กระทรวงเวทมนต์เรียกว่าแทบทุกคนที่เป็นคนใหญ่คนโตจะต้องเคยผ่านการคัดกรองของตระกูลเกเฮนามาแล้วครับและพรสวรรค์นี้เองก็สืบทอดผ่านมากันหลายรุ่น คือคนในตระกูลเกเฮนาเนี่ยจะมีสายตาที่หลักแหลม สามารถมองเห็นความสามารถที่แท้จริงของคนนั้นออก และคอยขัดเกลาพวกเขาจนกลายเป็นจอมเวทผู้มากความสามารถครับ ซึ่งทางคันโดเองก็มารับหน้าที่นั้นต่อจากของตระกูล และได้ใช้ความสามารถของตนเองนั้นขึ้นเป็นเทพประธาน จนได้รับสมญานามว่าเฟมเคน หรือก็คือผู้ถือครองไม้กายสิทธิ์เทพอัคคี ส่วนหน้าที่ในการทำงานของพี่แก ถ้าเปรียบเทียบกับโลกความเป็นจริงของพวกเราเนี่ยก็คงเป็นฝ่ายบุคคลหรือ เอช อาร์ นั่นแหละครับ อีเวนต์ถัดมาการไต่สวนของเทพประธาน ในอีเวนต์นี้บทบาทของคันโดก็ยังไม่ค่อยจะโดดเด่นมากนักนะครับ โดยตัวเขาจะมาเข้าร่วมการไต่สวนคดีของมัดกับการกระทำความผิดที่ปิดบังเรื่องที่ตนเองนั้นไม่มีพลังเวท รวมไปถึงหาความเหมาะสมในบทลงโทษ เอาจริงๆคือพี่แกมาเพื่อโหวตให้มัดตายนั่นแหละ แต่ทว่าในตอนนั้นทางด้านของครูใหญ่วอลเบิร์กและก็ตัวเรนที่เป็นเทพประธานเนี่ยก็ได้ปรากฏตัวขึ้นนะครับ พร้อมทั้งขอร้องพวกเขาให้เลื่อนการตัดสินของมัดไปก่อนได้ไหม ตัวคันโดก็ได้ทำการสวนไปบ้างครับ ว่าทำไมครูใหญ่อย่างคุณวอลเบิร์กถึงต้องเอาเรื่องส่วนตัวมาปะปนกับกฎส่วนรวมด้วย แต่สุดท้ายแล้วผลก็อย่างที่พวกเราทราบกันดีครับ คือจบลงที่ตัวผู้พิพากษานั้นเห็นความดีในตัวมัด เลยขอผัดผ่อนโทษให้กับมัดไปก่อนแทน อีเวนต์ถัดมาการทดสอบคัดเลือกเทพประธาน หลังจากที่พวกมัดได้ผ่านการทดสอบต่างๆ จนมาถึงช่วงการประลองหนึ่งต่อหนึ่ง ตัวคันโดก็ได้มาเข้าร่วมรับชมในงานครั้งนี้ด้วย ส่วนหนึ่งเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นคนจากฝ่ายดูแลทรัพยากรมนุษย์นะครับ เลยทำให้ตัวเขาต้องมาเข้าร่วมด้วยทุกปี เพื่อมองหาเหล่าจอมเวทตัวเต็ง โดยในตอนนั้นทางฝั่งของคันโดก็ได้บอกกับวอลเบิร์กว่า ตัวเขาอ่ะเคยเห็นเวทมนต์ของมาการ์เร็ตมาก่อนนะ การที่มัดจะชนะมาการ์เร็ตได้เนี่ยมันจึงแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย และจากข่าวลือที่คุยกัน การที่ตัวเรนพี่ของฟินสามารถเป็นเทพประธานได้ตั้งแต่อยู่เพียงแค่ปีสอง ก็เพราะว่าตัวมาการ์เร็ตไม่ได้อยากลงไปชิงตำแหน่งเทพประธานมาครอบครองต่างหาก ก่อนที่คุณวอลเบิร์กจะเงียบไปไม่พูดอะไรมาก ซึ่งมันก็เป็นการสื่อนัยยะให้กับตัวคันโดได้รู้ว่าสิ่งที่คุณวอลเบิร์กได้เงียบนั้น เขาหมายถึงว่าถ้าเป็นปกติอะนะ นั่นเลยทำให้คันโดได้ถามกับคุณวอลเบิร์กไปว่า คุณไม่ถือหางไอเด็กคนนั้นเกินไปหน่อยหรอครับ และนั่นก็เลยทำให้เขารู้สึกอยากจะทดสอบอะไรสักอย่างหนึ่งกับมัด คันโดจึงได้มาที่ห้องเตรียมตัวของผู้เข้าแข่งขัน และทำการทดสอบมัดผ่านการเล่นเกม ซึ่งในตอนแรกคือตัวมัดเนี่ยจะไม่เอาด้วยนะครับ แต่คันโดก็ขู่ไปว่ากูคือ เอช อาร์ แห่งโลกเวทมนต์นะ ถ้ามึงมีปัญหากับกู ดีไม่ดีต่อให้มึงเก่งขนาดไหนเนี่ย ก็มีโอกาสที่จะไม่ได้ยศเทพประธานไปครองนะเว้ย นั่นเลยทำให้ตัวมัดเนี่ยต้องจำใจยอมเล่นด้วยครับ ซึ่งเกมที่คันโดขอเอามาทดสอบ ก็คือเกมข้าชี้เองอย่าหัน ที่มันเป็นเกมแบบว่าถ้าคนหนึ่งชี้ไปทางไหน อีกคนหนึ่งเนี่ยก็ต้องหันหน้าไปอีกทางนั่นแหละครับ ซึ่งตัวมัดก็ผ่านการทดสอบในช่วงแรกมาได้อย่างชิวๆ จนคันโดเนี่ยเริ่มใช้เวทอัคคี พร้อมกับการโชว์ดาบที่เต็มไปด้วยเปลวเพลิงสีดำ และบอกว่าถ้าเพลิงนี้โดนใครมันจะเผาผู้นั้นไปเรื่อยๆจนกว่าจะตาย เพราะงั้นตัวนายก็อย่าพลาดโดนมันเข้าซะล่ะ ว่าแล้วคันโดเนี่ยก็เริ่มทำการทดสอบต่อครับ โดยใช้เกมเดิมเลยนะ ข้าชี้เองอย่าหันนั่นแหละ และผลก็ปรากฏออกมาว่ามัดชนะการทดสอบได้อย่างเฉียดฉิว และเลยทำให้คันโดรู้สึกสนใจในตัวมัดเป็นอย่างมาก และหวังว่าสักวันหนึ่งเขาจะผลักดันตัวเองจนมาถึงจุดนี้ได้นะ อีเวนต์ถัดมาการบุกรุกของ Innocent Zero หลังจากการประลองของมัดและมาการ์เร็ตกำลังจะจบลง จู่ๆพวก Innocent Zero ก็ได้โผล่มาแบบไม่ทันตั้งตัว แถมมันยังใช้เวทหยุดเวลา จนทำให้ตัวคันโดเองก็ได้รับผลกระทบไปด้วย แต่จากการแทรกแซงของคุณวอร์เบิร์กก็ทำให้ตัวคันโด ดอท แลน มาการ์เร็ต และมัส สามารถขยับตัวและเริ่มโต้ตอบกับพวก Innocent Zero ได้ โดยพวกเขาจะต้องรับมือกับพวกกีกี้ที่มีพลังเทียบเท่ากับจอมเวทสองปานที่ยกขโยงโผล่มากันเต็มไปหมด และนั่นจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้ตัวคันโดไม่สามารถสลัดพวกมันได้หมด จนไม่มีเวลาไปช่วยเหลือคุณวอร์เบิร์ก นั่นจึงทำให้ตัวเขาจะต้องส่งมัดไปช่วยแทน หลังจากการต่อสู้จบลง คันโดและดอทก็ร่วมมือกันล่าพวกนักโทษ จนไปเจอกับออเตอร์ เทพประธานอีกคนหนึ่งที่มาสกัดไว้พอดี ก่อนที่ออเตอร์จะทำการเยาะเย้ยคันโด และถามว่ามีฝีมือแค่นั้น นายก็ย้ายฝั่งไปอยู่กับเจ้าเด็กนั่นแล้วอย่างนั้นเหรอ คันโดเลยสวนไปว่า ถึงแม้ตัวเขาจะยังไม่ได้ยอมรับมัดแบบเต็มร้อย แต่ความแข็งแกร่งที่ตัวมัดได้แสดงออกมา มันคือของจริง เพราะงั้นจะให้เขามองข้ามคนที่มีฝีมือแบบมัดไปเนี่ย เขาคงทำไม่ได้หรอกนะ แล้วก็มาถึงอีเวนต์สุดท้ายที่ทางด้านของคันโดได้มีบทบาทแล้วนะครับ นั่นก็คือศึกชี้ชะตาโลกเวทมนต์ หลังจากที่ Innocent Zero ได้ทำการประกาศสงครามกับโลกเวทมนต์ ทางฝั่งพวกจอมเวทก็ต้องหาทางรับมือ โดยการฝึกเหล่าเด็กๆรุ่นใหม่ที่มีพรสวรรค์แฝง ให้รู้จักพลังที่แท้จริงของตน แต่เอาจริงๆตัวคันโดเนี่ยไม่ได้มีบทบาทในส่วนนี้หรอกนะครับ เพราะคนที่รับหน้าที่จริงๆเลยก็คือไรโอกับออเตอร์ แต่ทว่าตัวคันโดเนี่ยดันไปเจอกับฟินที่อยากมาขอร้องให้ครูใหญ่วอลเบิร์กช่วยฝึกเขาหน่อย คันโดจึงอาสาพาฟินมาฝึกแทนครับ เพราะคันโดเนี่ยเชื่อว่าเชื้อสายของตระกูลเอมมันแรง ถ้าเรนยังเทพได้ขนาดนี้ แสดงว่าฟินที่เป็นน้องเองก็ต้องเทพได้เหมือนกัน ซึ่งการฝึกของคันโดนั้นก็คือการให้ฟินคอยหั่นอาหารให้เขาแดก ดูเหมือนจะไม่ได้เป็นการฝึกอะไรเลยใช่ไหม แต่จริงๆแล้วมันคือการฝึกสมาธิและการจดจ่อความแม่นยำครับ ถ้าถามว่าทำไม เพราะภายในเรื่องย้ำว่าแค่ภายในเรื่องนี้เท่านั้นนะ เวทมนต์เคลื่อนย้ายของฟินอ่ะมันมีรากฐานมาจากเวทรักษาเว้ย ซึ่งตัวคันโดที่เล็งเห็นตรงนั้นอ่ะเลยอยากให้ฟินอ่ะไปโฟกัสในการเป็นสาย support แทน แล้วฟินก็สามารถทำแบบนั้นได้จริงๆครับ หลังจากที่พี่แกนั่งฝึกหั่นอาหารมาเกือบเดือนเนี่ย ฟินสามารถรักษากระต่ายใกล้ตายให้กลับมาเป็นปกติได้ จากการที่ตัวพี่แกมีสมาธิในการสร้างเนื้อเยื่ออะไรบางอย่างขึ้นมาทดแทนในส่วนที่หายไปประมาณนั้นนะครับ แต่ว่าในการฝึกครั้งต่อไปเนี่ยก็กำลังจะเริ่มต้นแล้วใช่ปะแต่ว่าตัวเลนเนี่ยก็ดันเข้ามาเจอก่อนครับ แล้วก็ไล่ฟินให้กลับไป เหมือนกับว่าเองมาที่นี่ทำไม เองไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลย การต่อสู้พวกนี้มันอันตราย เพราะงั้นกลับไปซะ บวกกับในช่วงนั้นอ่ะพวก Innocent Zero ได้บุกโจมตีไวกว่าที่กำหนดไว้ครับ ทำให้ตัวคันโดต้องรีบไปที่กระทรวงเวทมนต์เพื่อหามาตรการรับมือ และหลังจากที่พวกเทพประธานกลุ่มแรกได้พ่ายแพ้กับพวก Innocent Zero ไป ตัวของไรโอหนึ่งในเทพประธานก็สามารถจับตัวเซลวอลมาได้พอดี ซึ่งทางด้านของไรโอ ก็ได้ทรมานให้เซลวอร์ทำการคายข้อมูลของพวก Innocent Zero และเหล่าลูกๆของมันออกมา และทุกคนรู้ไหมครับว่าวิธีการที่ใช้ทรมานคืออะไร นั่นคือการให้แดกซาชิมิราดน้ำผึ้งของเจ้าคันโดนั่นเอง เล่นเอาคันโดต้องมาบอกว่าของกินของตูเนี่ยมันไม่ใช่ของทรมานนะเว้ย แต่สุดท้ายแล้วก็ตามระเบียบครับ ใครที่แดกซาชิมิราดน้ำผึ้งฉ่ำๆของพี่แกเข้าไป ต่างอุทานออกมาเป็นเสียงเดียวกันว่ารสชาติเควียมาก หลังจากที่ได้ข้อมูลของพวก Innocent Zero มาจากการช่วยเหลือของออเตอร์ พวกทีมจู่โจมเนี่ยก็เริ่มบุกไปที่ปราสาทของ Innocent Zero กันทันทีครับ ส่วนทางด้านของคันโดก็ยังอยู่ที่ฐานทัพเพื่อจะคอยรับมือกับปัญหาที่จะตามมาให้ และมันก็ดันมีจริงๆครับ นั่นคือการที่ตัวมัดยังไม่ยอมฟื้น คันโดเนี่ยเลยต้องตามไปช่วยครับ ซึ่งในเวลาเดียวกันก็มีนักโทษแหกคุกกำลังจะฆ่าเลมอนจังกับมัดที่หมดสติอยู่ คันโดก็เลยเข้าไปช่วย โดยเขาได้กล่าวไว้ว่า ตัวเขาปกติแล้วไม่ค่อยจะอินกับพวกความรักสักเท่าไหร่ แต่พอเขาได้เห็นรักอันบริสุทธิ์ของเลมอนจังที่มอบให้กับมัด เขาก็เลยอยากจะปกป้องมันไว้ และเชื่อไหมครับ ว่าฉากนี้คือฉากเดียวที่เราได้เห็นคันโดลืมตา พร้อมกับท่าไม้ตายกางเขนแห่งเพลิง ซึ่งเป็นอะไรที่โคตรเท่ เท่ชิบหาไม่เจอ เท่วัวตายควายล้ม คือถ้ามึงลืมตาแล้วจะหล่อแบบนี้ หล่อแบบไปเบียดแลนกับออเตอร์สบายๆ ได้โปรดมึงลืมตาเถอะ ตลอดทั้งซีรีส์ที่ผ่านมา มึงจะปิดตาทำเพื่อ ก่อนที่คันโดจะเดินไปช่วยพวกเลมอนจังไขลานแห่งชีวิตให้กับมัด เพื่อที่จะให้เขาฟื้นคืนชีพกลับขึ้นมาอีกครั้ง แต่ก็นะครับ เท่ได้แป๊บเดียวแม่งเป็นมีมต่อ เพราะไขลานไม่ไปเว้ย <laughs> จนพี่แกเนี่ยต้องเพิ่มพลังด้วยการแดกน้ำผึ้งปริมาณมหาศาลเข้าไป จนทำให้ลานเนี่ยเริ่มขยับอีกครั้งหนึ่ง บวกกับการมาช่วยเหลือของคุณเมริดอน เลยทำให้สุดท้ายแล้วพวกคันโดก็สามารถปลุกมัดขึ้นมาได้ทัน ก่อนที่พี่แกจะตายนั่นเองครับ ส่วนหลังจากจบศึกนะครับ ตัวคันโดเนี่ยก็เป็นหนึ่งในคนที่เข้าร่วมหารือกับทางกระทรวงเวทมนต์และเปลี่ยนแนวคิดต่อคนที่ไร้ซึ่งพลังบนโลกใบนี้ อยากให้ทุกคนเนี่ยเท่าเทียมกัน รวมไปถึงยังเป็นหนึ่งในคนที่จะทำพิธีเพื่อมอบตำแหน่งเทพประธานให้กับมัดอีกด้วย แต่สุดท้ายแล้วตัวมันเนี่ยก็ไม่มานะครับ เลยทำให้พี่แกกับเหล่าพวกเทพประธาน กลับไปนั่งทำอะไรที่ตัวเองอยากทำต่อที่กระทรวงเวทมนต์ ทีนี้เรามาพูดถึงหัวข้อสุดท้าย อย่างพลังและความสามารถกันบ้างดีกว่าครับ คันโดนั้นเป็นจอมเวทสองปาน ซึ่งไม่แน่อาจจะสามด้วยนะครับ แต่แค่ในเนื้อเรื่องเนี่ยมันไม่มีบทให้โชว์เทพเฉยๆ โดยตัวเขาจะถือครองไม้กายสิทธิ์เทพอัคคี ซึ่งตัวคันโดจะพกดาบเล่มยักษ์อยู่ตลอดเวลา เผื่อใครไม่ทราบตัวอาจารย์ผู้แต่งเคยบอกไว้นะครับ ว่าอาบิสผู้ติดตามของอาเบลอ่ะจริงๆเขามีไม้กายสิทธิ์อยู่นะครับ แต่ทุกคนเนี่ยอาจจะไม่เคยสังเกตเห็นมัน และถามว่าไม้กายสิทธิ์เขาอยู่ไหนคำตอบคืออยู่ในด้ามดาบนั่นเองครับ ซึ่งไม่แน่ทางด้านของตัวคันโดเองก็อาจจะใช้วิธีคล้ายๆกันกับตัวของอาบิสก็ได้ครับ คือเอาไม้กายสิทธิ์เก็บไว้ในด้ามดาบ และด้วยเหตุผลนี้ทำให้เวลาตัวเขาใช้ดาบอ่ะจึงสามารถใช้เวทมนต์ควบคู่ไปได้ด้วยนั่นเองครับ แต่จริงๆในช่วงตอนจบตอนที่ตัวคันโดจะมอบตำแหน่งเทพประธานให้กับมัดเนี่ยมันก็จะมีการให้เราเห็นเหมือนกันนะครับว่าไม้กายสิทธิ์ของคันโดรูปร่างเป็นไง โดยส่วนตัวแล้วตัวไม้กายสิทธิ์ของคันโดเองอ่ะผมก็รู้สึกว่ามันยังมีรูปร่างคล้ายคลึงกับดาบอยู่ดีนะ ต่อให้มันอยู่ในสภาพไม้ก็ตามอ่ะนะ และนี่ก็คือประวัติการเดินทางทั้งหมดของคันโดเกเฮนาหนึ่งในจอมเวทผู้ถูกเลือกให้กลายเป็นเทพประธาน ผู้ถือครองสมญานามไม้กายสิทธิ์เทพอัคคี เป็นยังไงบ้างครับผม หลังจากได้รับชมคลิปนี้จบแล้ว รู้สึกชอบตัวละครตัวนี้เพิ่มกันมากขึ้นหรือเปล่าเอ่ยเอาเป็นว่าทุกคนคิดเห็นยังไงกับคันโด ชอบเขาตรงไหนไม่ชอบเขาตรงไหนก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้ด้านใต้คลิปนี้เลยนะครับ แล้วสำหรับใครที่ยังไม่รับชมประวัติการเดินทางของตัวละครจากเรื่องมัดศึกเวทมนต์คนพลังกล้าม หรือจะเป็นเรื่องอื่นๆรวมไปถึงคอนเทนต์ต่างๆที่น่าสนใจ ก็สามารถกดรับชมได้แล้ววันนี้ ผ่านตรงที่กำลังแสดงอยู่บนหน้าจอนี้เลยนะครับ ในคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วครับผมไว้เจอกันทีในคลิปหน้าจะเจอกันนะครับบ๊ายบายแล้วเจอกันจ้าเจนี่ถ้าในคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดต้องขอกราบอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ
แล้วอย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรา Netflix Theater นะครับ